มีคนขายยา3คนเลยนะเนี่ย คนแรกนี่เป็นพวกยาต่างๆ เป็นคนขายยาปกติ เราก็จัดรีวายไปก่อนเลยเยอะๆ แล้วก็ full restore ไป เราเป็นเศรษฐีมาก Max Potion อัดไปเลยยา จริงๆเราซื้อแค่ Hyper Potion ก็น่าจะพอ ไม่จำเป็นต้อง Max Potion ก็ได้ ส่วนคนที่2ถ้า TM ขาย เราไม่ต้องการ คนที่3เฮ้ย เป็นไอเทมสวมใส่มีขายแบบนี้เลยเหรอ ค่อนข้างดีนะเนี่ย โอเคเลย ค่อนข้างสวยนะ ไอเทมสวมใส่ น่าจะได้ใช้กันแล้วล่ะ บางไอเทมก็ต้องดูดีๆนะทุกคน มันจะมีแบบไอเทมที่เราสวมใส่แล้วเราก็ เหมือนติด buff ตัวเองอะเหมือนกับ buff ในทางที่แย่นะ แบบเป็นมะเร็งตัวเองอะ อ้าว <laughs> ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าถ้าลงไปเรื่อยๆน่าจะค้าง ค้างจริงๆ มาตัดภาพมาใหม่ 2อันบนนี้น่าซื้อมาก เพิ่มพลังโจมตีพิเศษ แต่ตีได้ท่าเดียว ส่วนอันนี้เพิ่ม speed ตีได้ท่าเดียวเหมือนกัน ไอเทมมาเส่งมาเล็งอะไรเราจะไม่เล่นนะ ส่วนตัวนี้ก็เพิ่ม power 2อันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย ซื้อติดไปก่อน ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง อ๋อ อันนี้โอเคเลย ฟูคัสแซด ไม่ตายในทีเดียว เผื่อโปเกมอนฝั่งนู้นตีแรงมาก มันจะช่วย save เราให้เหลือ1 point ซื้อมาก็ต้องทำการติดกันก่อน เราต้องเตรียมพร้อมก่อนลุยลีก เราก็จะไม่ประมาทลีกเหมือนกัน เป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด ของโลกโปเกมอน แต่อันนี้เป็นแค่ระดับภูมิภาคนะ มันจะมีระดับโลกด้วย แต่อันนั้นมันในการ์ตูน <laughs> ในเกมยังไม่มี ติดไอเทมกิบๆไปก่อนเพื่อเพิ่มพลังให้แข็งแกร่งขึ้น ตัวนี้เป็นฟูลคัสแซดไป ส่วนตัวนี้เราเพิ่มความเร็วให้มันสักหน่อย โอเค พร้อมลุย นี่แค่จัดไอเทมซื้อของก็ล่อไป4นาทีละ ยังไม่ได้ลุยเลย มาพร้อมลุย จตุรเทพคนแรก คนนี้น่าจะใช้ประเภทหิน จริงๆเปิดด้วยหญ้าก็โอเค ลุยด้วยหญ้าเลยละกัน ถ้าเป็นหินดินมานี่คือเข้าทาง ตัวนี้ตีท่ายาไป อีกทีหนึ่งโอเคโดนไป3ทีร่วงโปเกมอนมันหน้าตาเหมือนพวกปิโกโลในดราก้อนบอลมากตัวที่2มันจะใช้เป็นเปโตเบดอนตัวนี้ถ้าเป็นฟอร์มปกติเราใช้ประเภทไฟได้แต่ถ้าเป็นฟอร์มเนี้ยประเภทไฟก็สู้ไม่ค่อยดีเน้นตีแรงมาเลยมันเป็นฟอร์มอโรล่า มีโปเกมอนตัวนี้ด้วยเจนใหม่ ปีกเหล็กป้าตัวนี้ โอเคล่วงไปแล้ว ตัวนี้ก็เจนใหม่ ตัวนี้นี่คือเป็นโปเกมอนที่ฮิตในช่วงหนึ่งเลยนะของ VG top tier เลย โอเคโดนไฟร่วง มันแพ้ไฟเพราะว่ามันเป็นแมลง โอเคตัวนี้ก็โดนไฟไป HP เหลืองแล้วฝั่งโน้นมันเลือกฮิล มันฮิล2รอบละถ้าไฟเราหมดละไฟเรามี PP แค่5แล้วเมื่อกี้ก่อนที่เข้ามามันไม่น่าจะมีไอเทมพวก Elixir หรือ Max Elixir ขายนะ ไม่มีพวกไอเทมเพิ่ม PP ท่าขายเลย นี่จะเป็นปัญหาของเราละเรียบร้อยนะคนแรกผมเหมือนไก่มากเลย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนท่าด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวฮิวก่อนโปเกมอนเราล่วงไปค่อนข้างหลายตัว แต่ยาเราค่อนข้างเยอะ ชุบชีวิตเรียบร้อยล่วงไป3ตัว hyper ต่อ เดี๋ยวเราต้องเรียนท่า TM ทับท่าที่หมด ซีรีส์นี้เราก็สามารถเรียนซ้ำได้นะ ถ้าท่านี้เรียนไปแล้วเราก็สามารถกลับมาเรียนใหม่ได้ ไม่ได้เรียนแล้วหายไปเลยก็จะเป็นข้อดี เราก็จะใช้วิธีการนี้ชดเชยกับไอเทมเพิ่ม PP ท่าที่เราไม่ค่อยมี มีท่าโค้งเคว้งด้วย น่าจะเรียนสักหน่อยท่านี้มันแรงมากถ้าได้ตี เปลี่ยนเรียบร้อย เรียนท่า Overhead แทน เป็นท่าประเภทไฟเหมือนกันแล้วก็มี PP 5 เท่ากันด้วย พร้อมแล้วสำหรับคนต่อไป ลุยกัน วิ่งไปเลย เลือดเรากำลังพุ่งผ่านกำลังเดือด กำลังอยากจะไฟเครื่องกำลังร้อน เอาไฟไว้ตัวแรกคนนี้น่าจะใช้โปเกมอนผี ผีก็ชอบอยู่ในความมืดใช่ไหมเราจะจุดไฟให้เองให้มันสว่างสว่าง โอเคทีเดียวลวกอ้าวเมื่อกี้มันเป็นโซเลอัสนะแต่ก็ล่วงไปแล้ว เป็นคนนิ่งมันคนนิ่งร่างกายมาไปก๊อปปี้โปเกมอนในปาร์ตี้มันแสดงว่าในปาร์ตี้มันต้องมีโปเกมอนตัวนั้นด้วยตัวเมื่อกี้เลย หน้าตาแบบตัวแรก ยังไม่โผล่มาล่วงไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวเดียวกันเจอกันหน่อย ของเราร่วง ของเรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ล็อกทูมทีเดียวร่วงไปเกสากระพือ ต้องตี Rock Tomb ท่าเดียวเป็นเพราะไอเทมสวมใส่ นี่ก็สวมใส่อะไรก็ลืมไปหมดแล้วนะทุกคน ตอนสวมใส่ไอเทมก็ไม่ได้จำเลยตัวไหนใส่อะไรบ้าง Hyper ไปก่อนตอนนี้ แต่เคไฟออกมา โอเคโดน Overhead ร่วง Golden ทองเหรอเรียบร้อย โดนไป2เคก ไม่ได้ตีเลยฮะ Mega ด้วยโปเกมอนมัน Mega ได้อยู่ฝั่งเดียวเรา Mega ไม่ได้ท่าเราหมดแล้ว <laughs> เป็นท่าที่แรงอ่ะโปเกมอนเราส่วนใหญ่มี PP แค่5ก็เสียเปรียบหน่อย เลือกความแรงแต่ PP ก็จะน้อย ดูแล้วไม่น่าไหวเดี๋ยวเราชุบตัวอื่นขึ้นมาก่อน ล่วงไปแล้วโปเกมอนเรา โอเคเราตีไวกว่าเรียบร้อย โปเกมอนผีเราก็ใช้ท่าผีตีใส่ไปเลยสิ รีไวหน่อย ยังโชคดีที่เราตีไวกว่า แต่จริงๆแล้วโปเกมอนเราก็ตีไวกว่าอยู่แล้วนะตามพื้นฐาน เอ้าเรามี Elixir ด้วยนี่เดี๋ยวใช้เลย โอเคเพิ่มเรียบร้อยมีอีก3อัน เดี๋ยวเช็ค PP ท่าก่อน เพิ่มให้เต็ม5เลยนะท่าแรก จากที่เป็น0เมื่อกี้ เพิ่มให้จากเคไฟไปด้วย ตอนนี้ forward tick ก็จะหมดเหลือ4ที แต่4ทีน่าจะพออยู่ไม่ต้องเพิ่มหรอกเอาไว้เพิ่มรอบถัดไป เพราะเราเพิ่งชนะมาได้2คนจตุรเทพจะมีทั้งหมด4คนรวมแชมเปี้ยนก็จะเป็น5เดี๋ยวฮิวเลือดให้เต็มแล้วก็ลุยกัน อัด Hyper Potion ไปรัวๆ ขอเปลี่ยนไอเทมด้วยไอเทมสวมใส่ เพิ่มเป็นการโจมตีแรงขึ้นดีกว่า ตอนแรกเราเพิ่มเป็น speed ให้มัน ผมว่าเน้นตีแรงดีกว่า ลุยกันต่อ หิมะตกแบบนี้ แสดงว่าใช้น้ำแข็งสินะ น้ำแข็งก็ต้องเจอไฟ Overhead ไปทีเดียวร่วง ไม่เปลี่ยนต่อเลย <laughs> โดน Overhead ร่วงไปอีกตัว ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะไม่งั้นเราจะเสียโปเกมอนประเภทไฟไป ดีแล้วที่เราเปลี่ยนไม่งั้นเราน่าจะร่วงเพราะตัวนี้แหละ โอเคตัวนี้โดน2ทีร่วง โอเค เปลี่ยนท่า ดูต่อไป ไวชาร์กไป เรียบร้อย โอเค โดนท่าต่อสู้ร่วง เป็นโปเกมอนที่เลเวลสูงที่สุดของเราแล้วตัวนี้ ไม่ร่วง PP ท่าเราหมดละ <laughs> เราก็แรงอยู่ท่าเดียวซะด้วยสิ Power Trick หญ้ามันไม่ชอบน้ำแข็งอะเมื่อกี้ผมคิดว่าเราจะปิดเกมได้ก่อน ดันตีมันไม่ร่วง มันน่าเจ็บใจนะ เวลาเราตีตัวนี้ทีไร HP มันจะเหลือแบบติ่งหนึ่งติ่งหนึ่งแล้วมันก็ฮิว ติ่งหนึ่งแล้วก็ฮิว แล้วเราก็จบไม่ได้สักที เล่นเอาซับโปเกมอนเราร่วงไป 2-3 ตัวเลย ลองสู้ดู <laughs> ไม่ได้ตีเลย เหมือนเอามาเป็น spare ไม่ได้โชว์อะไรเลย โอเคเรียบร้อย จัดการไปอีกหนึ่งคน ดีนะที่จระเข้ไฟเราไวกว่า ตีออกก่อน เลยชนะได้ เกษากาฟือเรานี้ไม่ค่อยโชว์อะไรเลย แต่เลเวลมันก็น้อยสุดอะมันเลเวลแค่48อะน้อยสุดในปาร์ตี้เราตอนนี้เลย เป็นเพราะว่าช่วงหนึ่งผมไม่ได้เอามาใช้ ใช้เป็นโปเกมอนที่มีท่าไฟ ก็เลยไม่ได้เอาตัวนี้มาใช้เลย เลเวลเลยไม่ทัน ยูดไปต่อ เพิ่มท่าต่อสู้ด้วย ท่าต่อสู้หมดเมื่อกี้ มีแม็กอีเทอร์อีกอันหนึ่ง ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราเรียนเป็น Overhead ซ้ำ แต่มันเรียนซ้ำเลยไม่ได้ เราต้องเรียนท่าอื่นก่อน เพิ่มเคว้งไปก็ได้ เรียนท่าแผ่นดินไหวแทน Overhead ไป แล้วก็เรียน Overhead ทับอีกที <laughs> เป็นการเกียนหน่อย เป็นการแบบเพิ่ม PP ท่าโดยไม่ใช้ไอเทม นี่กลับมาแล้ว Overhead เป็น 5/5 ลุย คนที่4ละ คนที่4 คนสุดท้ายก่อนจะไปเจอแชมเปี้ยน ผู้ใช้มังกรปะ เอาตัวนี้ตัวแรก เปิดด้วยตัวตีแรงเลย คิดอะไรไม่ออก เราเปิดด้วยตีแรงก่อนเลย ค่อนข้างจะเป็นตัวที่เก่งเลยนะ โปเกมอนตัวนี้ แบกเราได้หลายครั้งมาก ดูดิ ตีทีเดียวร่วง อย่างโหด เฮ้ย ตำนาน Miraidon <laughs> ตำนานก็ทีเดียวร่วงนะทุกคน เสียชื่อตำนานหมด ตำนานเจนใหม่ ไคไรดอนนะ ไคไรดอนกับ Miraidon โอเค ตำนานก็ร่วง เจอโปเกมอนเจนตัวเองตบซะ มันใช้ตำนานได้ด้วยแฮะ จริงๆ พวกโปเกมอนทุกตัวของซีรีส์ใหม่ หรือว่าซีรีส์เก่าๆอ่ะ เราสามารถสุ่มได้นะ ไปสุ่มเล่นไปแลกเปลี่ยนโปเกมอนอะไรแบบนี้ได้ ตอนที่ผมสุ่มไปเรื่อยๆก็เคยหลุดได้โปเกมอนของตำนานเจนใหม่มา แต่ว่าผมเผลอกดแลกไปอีกทีนึง ตอนกดค่อนข้างไวก็เลยแบบอดเอามาโชว์เลย อันนี้ผมก็พยายามเล่นแต่โปเกมอนแบบที่มันแบบไม่มีตำนานในปาร์ตี้ แต่ใน PC ที่เราสุ่มมาได้ก็มีตำนานค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ร่วงไปเลย มันแรงนะ Close Combat ตัวนี้ตี Close Combat ไม่เข้า เรียบร้อยด้วย เมื่อกี้มันใช้ไฟตีเราร่วงเลยเหรอ เราเป็นน้ำนะ ลด speed ไปรัวๆ เรียบร้อยโดนหินทับ เหมือนตาแก่ไร้แขนเลย เราก็จัดการครบแล้ว4คน4จตุรเทพ เหลือคนสุดท้ายละ ฮิวกันอีกที รีไวนี่ได้ใช้ประโยชน์สุดๆ แต่พวก Max Potion หรือฟูรีน่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย เราใช้เป็น hyper เป็นหลัก เดี๋ยวเช็คท่า PP ก่อนลุยศึกสุดท้าย น่าจะพออยู่นะแต่ละตัว ตัวนี้น่าจะต้องเพิ่ม forward trick นะ โอเค เดี๋ยวเพิ่ม forward trick ตัวเดียว ถ้าหากินเลย forward trick โอเค เพิ่มแล้ว ลุยกันต่อ คนสุดท้าย เส้นทางสู่แชมเปี้ยนของเรา โอ้โห เป็นบันไดที่ยาวนานมาก นี่คือการตัดกำลังเราใช่ไหม ให้เราขึ้นบันไดเยอะๆ สูงๆ แบบหลายๆขั้นแบบนี้ ตัดกำลังเราให้เราเหนื่อยก่อนการต่อสู้ เหลี่ยมเยอะเหลือเกินนะ แชมเปี้ยน เราเคยเจอกับหมอนี่แล้ว ตอนที่ไปตามแล้ววอซ่า แต่ตอนนี้เราต้องเป็นศัตรูกัน มันจะร่วงเราก็จะร่วง แต่เราร่วงก่อน เราเปิดผิดด้วย เราไม่รู้ว่ามันจะใช้ตัวนี้ ประเภทหญ้าเราสู้ได้อยู่นะเนี่ย โอเค ร่วงไป2ตัว เก็บ2เลยตัวนี้ มาเคอร์เนียเราร่วงไปอีกตัวหนึ่ง อย่าบอกนะ น้ำทั้งตี้ มีสิทธิ์นะทุกคน น้ำทั้งตี้แน่เลย นี่4ตัวแล้ว มีแต่น้ำ เอาน้ำลงมาก็โดนสายฟ้าดิ นี่ก็น้ำ น้ำกระเพื่อมนะ ชื่อโปเกมอนเจนใหม่ค่อนข้างแบบแปลกๆนะ แบบปีกเหล็ก แขนเหล็ก น้ำกระเพื่อม ถุงเหล็ก อะไรประมาณนี้ เป็นชื่อที่แปลเป็นไทยของโปเกเด็ก ตอนฟังก็แบบ ชื่อแปลกๆ <laughs> เหมือนไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรละ นี่น่าจะตัวสุดท้ายละน้ำทั้งตี้คนนี้ เป็นแชมเปี้ยนที่ใช้แต่น้ำและเราเหลือแต่ไฟ ถ้าเราฮิวตัวย่ามาตัวหนึ่งน่าจะจบเกมได้เลย แผ่นดินไหวใส่เรา forward kick ทีเดียวจอดเลย เรียบร้อยทุกคน เป็นแชมเปี้ยนที่อ่อนที่สุด อ่อนกว่าซีจตุรเทพอีกนะ คู่แข่งเราก็มา ด็อกเตอร์โอดามาคิ ไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องเข้าห้องบันทึกโปเกมอน เมเธอจะเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าเธอไม่ใช่แชมเปี้ยน บันทึกโปเกมอนสำหรับการน็อกภาคนี้ ปาร์ตี้ของเราค่อนข้างเทพนะ ก็ใช้ 3 ตัวแรกเป็นของซีรีส์ gen ใหม่หมดเลยของพาวเดีย โอเคครับทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้กันมาด้วย ยังไงก็ต้องขอฝากติดตามรับชมในซีรีส์ถัดๆไปกันด้วย ซีรีส์นี้ก็ลากันไปแบบนี้เลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ